เหลือแล้วครับ ยกห่างครับ ถูกกล้องเปิด ไม่อยู่ครับแต้ม แต่ผู้ใช้เปิดได้ครับอย่างนี้สามเท่าไหม แตกครับ โอ้ยไม่ดีเสิร์ฟดีครับ อย่าเตะมาทางนี้เด้อเออต้อมเอ้ยเอ้ย พลิกเน็ตไปแปดผู้ใช้เปิดแตกครับ พลิกเน็ตไปเอา เสิร์ฟยอดครับ เอากองกองเปิดล้นโอ้ยแอดมินเตรียมจับกล้องไว้ก่อนครับ เข้า โอ้เสียน้องเสิร์ฟดีครับ จะเหลือแล้วครับ เอาติดเกี่ยว เสิร์ฟยอดครับ เอา ลูกนี้กองกองกำลังจะเปิดครับมินตาจีมาแย่งครับ ชงอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ เสิร์ฟยอดมินตาจีเปิดหลังเท้าไม่ออก เอาติดเกี่ยวจะแปะอย่างนี้จะเหลือแล้วครับอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ โอ้โหอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ โอ้ยก อ้าวครูก็เปิดเข่าระเบิดดีครับ โอ้โหมินตาจีเสิร์ฟ เอาถ่วงเวลาได้ผลครับ โอ้โหจังหวะถ่วงเวลาได้ผลหรือเปล่า มาเด็กก็มาเด็กเออนี่แหละครับผมแปลเป็นไทยให้แล้วครับชงมาครูก้องเอาไปกิน มาดิ เฮ้ย เออกูมาอยู่ไทยตั้งโดนแล้วไว้ครับ มาเถอะแม่เออมึงว่ากูเป็นไผ เออกูทีมชาติเก่าเนี่ยได้ครับ เอ้ามิตรจีเตะไม่ข้ามเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงรู้ไหมกูเป็นใครอยู่กูเนี่ยหัวหน้าขุนโจรตายช็อตอย่างนี้ลูกชอบผูกกองยังชงได้ โอ้โห
เกี่ยวดิมันติดกาวเหรอวะติดกาวอ่ะ
เออ
รองเท้าอ่ะ
งาม เตะดีครับเสิร์ฟยอดมินตาจีเปิดหลังเท้าหวานๆครับชงเล่นเองครับ ชงหวานหวานเกือบติดสิบสองต่อเก้าครับ มาดูลูกเสิร์ฟกำนันนกครับ พลิกเน็ตว้าวจบ พลิกเน็ตว้าวจบเกมเลยครับ โอ้จังหวะสะใจของกำนันนกครับ อ่ะใครอยากเห็นหน้าเจ้าแปะครับ แปะไปไหน โอ้วันนี้ทั้งครูก้องทั้งเจ้าแปะครับแปะพูนชัยหัว